สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Mazda นทีราชพฤกษ์ และที่เห็นอยู่ด้านข้างเราตอนนี้คือตัว Mazda CX-5 หรือ CX-5 2.0 SP ราคา 1,560,000 บาทค่ะ เรามาดูมิติตัวถังตัวรถกันก่อนค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ 4,550 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ 1,840 มิลลิเมตรค่ะ ความสูงอยู่ที่ 1,675 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ตัวภายนอกกันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวด้านหน้าของตัว CX-5 ค่ะ ก็คือโลโก้แบบใหม่แบบนี้เลย เป็นโลโก้ Mazda ซ่อนตัวเรดาร์ Mazda ไว้ในข้างในค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นรูปตัว Y แบบนี้เลยค่ะ ทีๆแบบนี้เลย เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาในนี้ด้วย โครเมียมตัดตั้งแต่ระหว่างไฟหน้าจนถึงด้านไฟหน้าด้านซ้ายด้านนู้นเลย ให้ดูโฉบเฉี่ยวดี ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น LED ค่ะ ตัวนี้จะเป็น LED ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED ค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบ signature เลย ตัวระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย ตัวนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด 4 จุดค่ะ จะมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย เรามาด้านข้างกันบ้างดีกว่า ตัวด้านข้างค่ะ ตัวนี้เบอร์ยางอยู่ที่ 225/55R19 ค่ะ เป็นล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ แล้วตัวล้ออัลลอยก็จะเป็นเหมือนใบไม้แบบนี้เลย สีก็จะเป็นสี two-tone สวยๆเลย ส่วนด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบสีแดง สีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวมามีไฟเลี้ยวมาให้ สเกิร์ตด้านข้างตัวนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงตัวรถ เขาทำให้สีแดงตัวรถดูโดดเด่นขึ้น ตัวด้ามเปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมาด้วยกับกุญแจอัจฉริยะตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันดีกว่า ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ จะเป็นอิสระแม็กเพอร์สันสตัดพร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ส่วนช่วงล่างด้านหลังค่ะ เป็นอิสระ multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงความจุอยู่ที่ 56 ลิตรค่ะ ของตัวช่วงล่างเนาะ เดี๋ยวเราเอามาดูนะถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ มองเห็นกันไหมเอ่ย เขาจะมีสติกเกอร์ติดเลย สามารถเลือกได้เลยว่าต้องการเติมเชื้อเพลิงแบบไหน เบนซินหรือแก๊สโซฮอล์ E10 E20 E85 Octane 95 ค่ะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์บอกเลย อยู่ที่การคำนวณการขับขี่ของผู้ขับขี่เองว่าต้องการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแบบไหนค่ะ ส่วน ด้านหลังล้อ อลอยด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ยางเบอร์เดียวกัน แล้วก็ขนาดยางก็จะเป็น 19 นิ้ว 225/55R19 ค่ะ ด้านหลังจะเป็นดิสเบรก เรามาดู ช่วงของ ด้านท้ายรถกันบ้างค่ะ ตัวของท้ายรถ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED Signature เช่นเดียวกันค่ะ โลโก้สัญลักษณ์ CX-5 โลโก้ตัว Mazda โหตัวนี้แบบมี ท่อยื่นออกมาให้เห็นแบบดูสปอร์ตขึ้นเนาะ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดเช่นเดียวกันค่ะ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุด เซ็นเซอร์หลังก็ 4 จุดเช่นเดียวกัน ตัวนี้ห้องสัมภาระ จะเป็นแบบเปิดปิด แบบไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสบาย ในการเก็บของในห้องสัมภาระมากยิ่งขึ้น โอ้ยห้องสัมภาระกว้างเนาะ เขามีลูกเล่นให้เล่นเยอะเหมือนกันนะในภายในห้องสัมภาระ กว้างขวางสะดวกสบาย ด้านนี้ก็จะเป็น ล้อ ยางอะไหล่ค่ะ เขาจะมีเบอร์ยางบอกเหมือนกัน ตัวนี้เป็นยางอะไหล่ของดันลอปเลย มีชุดแม่แรงให้ มีช่องเก็บของ เล็กๆให้อีกขวามือด้านนี้ ด้านซ้ายก็มีเช่นเดียวกัน ที่จุดสังเกต ด้านขวามือมีตรงตัว power outlet charge ให้ด้วยค่ะ ใครที่แบบว่าไปปิกนิก ก็สามารถเปิดห้องสัมภาระและชาร์จได้เลย ภายในก็ดูดีนะ เขามีตัวเกี่ยวมีตัวนี่ให้ ฝาครอบดูสวยเลย ระบบไฟฟ้าค่ะ เขามีไฟในห้องสัมภาระให้ด้วยนะ เราลืมบอกไป เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสาร ตอนหลังแถวที่2กันค่ะ ขึ้นมาแล้ว ภายในดูกว้างขวางค่ะ legroom ไม่ติดก็คือนั่งได้สะดวกสบายเลย headroom ก็ไม่ชนนะคะ headroom ไม่ชน มีตัว จับ มีตัวเกี่ยวของมาให้ ทั้งซ้ายและขวา เบาะเป็นเบาะหนัง ตัดกับด้ายสีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ แล้วก็ตัวพิงแขนค่ะพนักพิงแขนก็ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เหมือนกัน มีช่องวางแก้ว 2 ช่อง มีเหมือนที่ไว้เสียบการ์ดเสียบอะไรด้านนี้ เปิดห้องเก็บของ เขาซ่อนตัว USB ให้ ขนาด 2.1 แอมป์ ให้ 2 ช่อง มองเห็นไหม ต้องมานั่งฝั่งนี้เนาะถึงจะเห็น เพราะรูเขาจะหัน ช่องเสียบอะเขาจะหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ ไม่ต้องแย่งกันเลย แต่อาจจะ ช่วยเสียบเนาะ belt มี safety belt แล้วก็สามารถปรับ เพิ่มห้องสัมภาระ อันนี้จะเพิ่มห้องสัมภาระให้เราด้วย เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็คือแบบเขาก็พับ60-40นะ แต่ที่สังเกตเห็นคือพับลงมาแล้วมันเหมือนกับว่ามันราบอะ ก็เพิ่มห้องสัมภาระได้กว้างขึ้น ดูแล้วก็ เอื้อมมือได้ ก็คือสามารถวางสัมภาระได้เยอะเหมือนกันนะ มาได้ถึงตรงนี้เลย ก็โอเคใช้ได้เลย เขามีที่เกี่ยว เบลต์มีที่อะไรเก็บให้เรียบร้อย ไม่ต้องเกะกะเลย ทั้งสองฝั่ง ง่ายๆสะดวกสบาย อ๋อแต่ที่สำคัญตรงกลางสามารถดึงพับได้ด้วย แบ่งออกระหว่างผู้โดยสารซ้ายและขวาเลย ดีดีเนาะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบเปิดหมด หยิบของได้เลย แล้วก็ ด้านนี้ค่ะ ช่องแอร์เขาก็จะมีช่องแอร์หลังมาให้ ซ้ายขวา มีให้เปิดให้ปิด เป็นตัดกับขอบโครเมียม ก็ยังสะดวกสบายเนาะ ไฟห้องผู้โดยสารแถวที่2ตอนหลัง ก็เปิดปิดได้ปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้าง เราลืมบอกด้านแผงด้านข้างไป แผงด้านข้างตัวนี้เขาจะมีลายให้เล่นด้วยเห็นไหม เขาจะเป็นเหมือนลาย ตัดกับตัวสีเงิน แผงประตูเขาสวยนะ เขาทำมาแต่ละรุ่นดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ตัวเปิดเป็นโครเมียมเป็นสีเงิน ตัวเปิดเป็นสีเงินเป็นโครเมียมแบบนี้ ตรงแผงด้านนี้กระจกก็จะเป็นเปิดปิดอัตโนมัติแบบไฟฟ้าทั้ง4บาน แล้วก็จะเป็นดำเงา ที่ด้านเปิด เขาก็ทำให้มาสะดวกสบาย ตัวนี้วางขวดน้ำวางของ ตรงช่องแบบนี้เลย ก็ดูดีนะ เป็นซอฟต์ทัชด้วย เรามาดูห้องผู้โดยสารด้านคนขับกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นตัวกุญแจอัจฉริยะ มาในรุ่นนี้ด้วยค่ะ ก่อนขึ้นไปข้างบน เขาก็จะมีสติกเกอร์ให้ ทุกคนส่วนมากเวลาขึ้นรถจะไม่ค่อยสังเกตสติกเกอร์กันเนาะ แต่เนี้ยเขาก็จะมีสติกเกอร์บอกว่าขนาดลมยางบรรทุกคนเท่าไหร่ จำนวนบรรทุกสัมภาระและบวกคนเข้าไปเนี่ย เราก็เติมได้ตามขนาดนี้เลย เบาะค่ะ ในรุ่นตัว CX-5 ตัวนี้ราคา 1,500,000 กว่าบาทเนี่ย เขามีเบาะไฟฟ้ามาด้วย เบาะไฟฟ้า ปรับเบาะ ได้ แล้วไม่ใช่แค่เบาะแค่ฝั่งด้านคนขับนะ เขามีให้มาฝั่งผู้โดยสารด้านข้างคนขับด้วย แล้วก็จะมีตัวให้เซตว่า ใครคนขับ 1 2 ใครขับแบบไหน ตัวเบาะเขาก็จะเลื่อนให้ตามที่เราเซตตั้งค่าไว้ ขึ้นมาเลย เรามาดูด้านแผงประตูด้านข้างกันก่อน กลัวลืมเนาะ ตัวนี้ ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับห้องผู้โดยสารแถวที่2 ด้านเปิดสีเดียวกันเลย สีเงินสีโครเมียมแบบนี้ ที่ดึงประตู ที่วางขวดน้ำ วางของ วางการ์ด วางเอกสารน่ะ ด้านนี้ แล้วก็จะเป็นตัว เปิดปิด กระจก อัตโนมัติทั้งเป็นแบบไฟฟ้าทั้ง4บาน มีล็อกรถ ปลดล็อกรถ ล็อกกระจก ปรับ และพับไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้า มาตรงแผงด้านข้างด้านนี้บ้างดีกว่า ก็จะมีตัวปิด i stop off ตัวปิด การออกนอกเลนตัวนี้ TCS off มีวิวให้ดูตัวนี้กล้องรอบคันตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคัน ปิดเซ็นเซอร์ปิดระบบเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดห้องสัมภาระด้านหลัง เปิด ฝากระโปรงด้านหน้ารถดูห้องเครื่องยนต์เปิดน้ำมันถังน้ำมันเชื้อเพลิง อยู่ด้านนี้ เราจะไม่มีอะไรมาเกะกะเนาะ ตัวช่องแอร์ ก็จะเป็น ตัดกับสีเงินเงินสีโครเมียมแบบนี้สวยเลยอ่ะ อ๋อและที่สำคัญ ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยตัวนี้เขาจะเป็นลำโพง ของบอส ตัวนี้ จะมีทั้งหมด ตัวนี้จะมีด้านนี้ด้วย มีให้สองข้างเป็นบอสหมดเลย ด้านนู้นก็จะเป็นโลโก้สัญลักษณ์บอสเหมือนกันด้านซ้ายฝั่งผู้โดยสาร ข้างคนขับเดี๋ยวเราไปดู ภายใน ตัวเจ้า CX-5 กันค่ะ และตอนนี้เราอยู่ในตัว Mazda CX-5 ค่ะราคา 1,560,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูตัวภายในตัวรถกันค่ะเริ่มตั้งแต่ไมล์กันก่อนเลย เดี๋ยวเราให้ดูเรือนไมล์เนาะ จอกลางสวยมากใหญ่มากเลย มองเห็นไหมเอ่ยเป็นจอสี เขาก็จะบอกทุกอย่างตรงหน้าจอเลยเขาให้มาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย มองเห็นได้สะดวกสบาย ตัว พวงมาลัยค่ะเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน ด้านซ้ายก็จะเป็นแบบตัว บังคับวิทยุ สั่งการด้วยเสียงเพิ่มเสียงลดเสียง วางสายรับสายด้านนี้ด้านขวามือ ก็จะเป็นแบบโหมด on cancel off เซตต่างๆ ตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ ด้านซ้าย ตัวเปิดปิดไฟ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ด้านขวามือ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอวิทยุกันดีกว่าค่ะ ตัวหน้าจอวิทยุก็จะเป็นแบบสัมผัสเหมือนกัน เป็นสีดำแดง แบบนี้เลย สามารถสั่งการได้ตรงคอนโซลกลางได้ด้วยนะ คอนโซล control เลย เลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนกดลงไปเลย มี auto memory มีสแกน มี tuner นิกได้เลย <laughs> เล่นแล้วโอเคเลย เพิ่มเสียงลดเสียง ปิดเสียง ปิดเสียง เพลง Home Navigator คอนโซลกลางก็ทำมาใหญ่ เริ่มตั้งแต่ด้านบนจอสัมผัสเราไปแล้วเนาะ ตัวนี้เขาจะมีตัวแยกจอสัมผัสมา ก็คือตัวใส่ DVD ตัวใส่ DVD ในนี้ มีไฟฉุกเฉินตรงกลาง ช่องแอร์ซ้ายขวา เปิดแอร์ อัตโนมัติ จะมีร้อนมีเย็น สามารถปรับอุณหภูมิได้ซ้ายขวาเลยค่ะ ใครชอบร้อน ใครชอบเย็นปรับได้เลย เพิ่มพัดลม เพิ่มพัดลม ปิด ปุ่ม Push Start อยู่ด้านซ้ายมือของคนขับค่ะ ช่องเก็บของ ช่องวางของ เขาซ่อนในตัว รู ช่องเสียบ power outlet charge มาด้วย มองเห็นไหมเอ่ย ด้านใน ด้านนี้ 12 โวลต์ 12 โวลต์ ด้านใน คอนโซลกลาง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดในการขับขี่ เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮ จะอยู่กับตัว ควบคุมหน้าจอวิทยุค่ะ ช่องวางแก้ว ที่วางแขน ที่ พนักพิงแขน มีช่องเก็บของ อันนี้ถอดได้ด้วย แล้วก็จะมี รูช่องเสียบ 12 โวลต์ มี USB มีแจ็คเสียบตัว AUX แล้วก็จะมีตัว เหมือน SD card ช่องเก็บของ เขาก็จะไม่มีอะไรซ่อนในนี้แล้วเนาะเขาก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะ ช่องเก็บของ เก็บของได้เยอะสะดวกสบายเลย กุญแจค่ะ เป็นแท่งแคปซูลเหมือนกัน โลโก้ Mazda ล็อกรถ ปลดล็อกรถ ห้องสัมภาระค่ะ เขาก็จะมีคีย์มีอะไรให้เรา ปิดก่อนเนาะ ช่อง กล่องเก็บเอกสารอ๋อด้านในก็จะเป็นสักหลาดเหมือนกัน ด้านในเป็นสักหลาดกล่องเก็บของได้ สวยเลย แล้วก็จะมีระบบหน่วงให้เราด้วย ไม่กันกระแทกตรงหัวเข่า เบาะปรับไฟฟ้า เอ็นเบาะเลื่อนเบาะ ง่ายๆสะดวกสบายเลย ด้านบนค่ะ ไฟ ปิดไฟเปิดไฟ ที่ใส่แว่นใส่ของสำคัญ แล้วก็ที่สำคัญที่ ลืมไม่ได้เลยคือตัวสลูปค่ะ ตัวนี้ เปิดได้ด้วยนะ เอาหัวออกไปโผล่ได้ด้วย ในราคา 1,500,000 เจ๋งอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่าในราคาประมาณนี้ก็ยังได้สลูปมาด้วยนะ รถเพียงแค่5ที่นั่งเท่านั้นเอง และที่สำคัญตัวนี้เขามีตัว จอ บอกบนหน้าจอกระจกด้านหน้าด้วย ว่าเรา เหยียบไปเท่าไหร่ ขับไปเท่าไหร่ เขาก็จะขึ้น โชว์ให้เราเห็น ด้านกระจกข้างหน้า โอเค และในตัวเจ้าตัว Mazda CX-5 จะมีระบบต่างๆมาให้ในตัวรถด้วยค่ะ ก็จะมีระบบเตือนเมื่อมีรถในมุม อับสายตาขณะเปลี่ยนเลนค่ะ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติค่ะ ระบบช่วยหยุดขณะเดินหน้าและถอยหลังค่ะ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอย ระบบช่วยเตือนเมื่อเมื่อยล้า ขับขี่แล้วเราไม่เมื่อยเขาก็จะมีระบบเตือนให้ ระบบ G-Vectoring Control Plus ค่ะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ระบบออโต้โฮ จอแสดงผลข้อมูลขับขี่ที่กระจกด้านหน้าที่เราบอกไปเมื่อกี้เลย ตัวนี้แล้วก็ เขาให้ตัวลำโพงบอสมาด้วยทั้งหมด 10 ตำแหน่งค่ะ ตัวลำโพงบอสตัวนี้ทั้งหมด 10 ตำแหน่ง จอวิทยุรองรับ Apple CarPlay ด้วย โดยรวมภายในก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าของเจ้าตัว Mazda CX-5 กันค่ะ แล้วก็ จากที่เราเห็นนะคะ ก็จะมีโลโก้ตรงห้องเครื่องยนต์เป็น Mazda แล้วก็เขาเพิ่มตัว Sky Active Technology เข้ามาด้วย เดี๋ยวเรามาดูตัวรุ่นเครื่องยนต์กันเนาะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G 2.0 DOHC แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วค่ะ พร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่อัจฉริยะ Duo SVT และระบบไอเสีย 4 2 1 ค่ะ ตัวนี้ แรงม้าอยู่ที่ 165 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตรค่ะ ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 56 ลิตรค่ะ ตามนี้เลย ใครต้องการ ดูรถสามารถเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยค่ะ สีแดงแบบนี้ สวยๆเลย สรุปโดยรวมค่ะ ของเจ้าตัว Mazda CX-5 ตัวนี้ราคา 1,560,000 บาท น่าใช้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่เป็นครอบครัวเล็กลงมาหน่อย เพราะเจ้าตัวนี้จะเป็นรถ5ที่นั่ง และบรรทุกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะ สำหรับใครที่ต้องการใช้ในเมืองนอกเมืองตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตได้เลย แล้วก็จะเป็นสีแดงสีสวยๆแบบนี้ ไม่อยากให้เป็นแค่การโฆษณา สามารถมาดูรถที่โชว์รูมได้เลยค่ะ เข้ามาเอง เข้ามาสัมผัสเองได้เลย คิดจะออกรถคิดถึงหนูนะคะ รับซื้อรับเทิร์นรถด้วยค่ะ และถ้าไปไม่ไกลมาก ตัวผู้รีวิวเองจะไปรับรถให้ถึงที่เลยค่ะ ขอขอบคุณโชว์รูม Mazda นทีราชพฤกษ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และเอื้อเฟื้อเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราเติบโตไปเรื่อยๆค่ะ และที่สำคัญไม่ได้เลย ขอขอบคุณสมาชิก VIP ทุกท่านที่สมัครเข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง 15,000 Subscribe แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจและ คำติชมต่างๆนะคะ และที่สำคัญ ท่านผู้ชมรบกวนสมัครสมาชิกเข้ามากันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำวิดีโอคลิปต่อๆไป พัฒนาคลิปวิดีโอต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปวิดีโอต่างๆของเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้สมัคร ทางเรา จะมีสิทธิพิเศษให้มากมาย แล้วก็จะส่งของขวัญไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ เราจะไม่บอกว่าของขวัญชิ้นนั้นเป็นอะไร เดี๋ยวเราส่งไปให้ถึงมือท่านแน่นอน ใครสมัครเข้ามาแล้วที่ยังไม่ได้ทักเพจเข้ามา ก็กรุณาทักเพจเข้ามาด้วยนะคะ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็ติดตามกันเยอะๆแบบนี้ต่อๆไปค่ะ ชุดเป็นไงบ้างคะ แล้ววิวบรรยากาศด้านนอกเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย